สวัสดีชาวสแลมดังและคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ทุกคนครับผม แล้ววันนี้คุณอยู่กับผม Yaslop
เธอแค่อยากจะ go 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 ไปดิ เธอแค่อยากจะออกออกออกข่าวดิ เธอแค่อยากจะได้เงินทองที่เขามี เธอก็ไปดิ เธอก็ไปดิ
โหเสียดายกดจ่ายไม่ติดเมื่อกี้นี้ my bad เลย
Let's go downside
พลาดเลยมึงเลย
มึงรู้ว่าบอก
อะไรวะ
ว่าถ้ามึงกินน้ำอุ่นอ่ะมึงจะ
อืม
ไม่เย็นเว้ย
อืมขอบคุณสำหรับสาระ ได้สาระไหมก็ไม่ไอเหี้ย
เออกูไปเจอมา เอ้า
เอาอีกแล้วยิงไปเลย rebound ให้
안녕하세요
任せてくれ。
เช็คมันเช็คมันเช็คมันโอ้ไม่มีคนอยู่เลยอยู่เสียใจว่ะโหลได้ยินไหมกูรู้
สวยงาม
กูรู้ว่ามึงได้ยินแล้วมึงก็เมินกู
อะไรแบบว่า
เหงาอ่ะ
ใช่เหรอ ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย
ตะกวนตะกวนตะกวนลายแดด
เบื่อสกรีนสองแต้มว่ะ
ทำไมแค่กำมัน
ก็ทำใจ เพราะกูก็โดนเหมือนกันไอ้เหี้ยไม่ใช่แค่มึงหรอก
อืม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 เหงา
ไอ้แบบเมื่อวานกูฝันถึงมึงด้วย
อะไรนะ
เมื่อคืนกูฝันถึงมึงด้วย
อุ้ย
ฝันว่ามึงเอากรรไกรแทงไอ้บอม
หยิบตัวนี้มา
ทำไมไปฝันแบบนั้นล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่ก็ยังดีนะที่ฝันถึงอ่ะแสดงว่ามึงคิดถึงกู
ฝันว่ามึงหยิบกรรไกร แล้วก็แทงหมดเลยแทง
มึงไม่ตบล่ะ มึงให้กูตบหนึ่งให้เหรอ ได้กูจัดให้
คิดถึงกูใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันลางหรือเปล่าไม่รู้
อืม
อ๋อเหี้ยลืม มันโดดไม่ได้นี่หว่าด้วย
ไม่ใช่ มึงคิดถึงกูกู
ซูดแม่งเลยสัตว์
กูทำนายฝันให้มึงคิดถึงกูจริงฝันนี้แม่นมากมึงฝันถึงกูเพราะมึงคิดถึงกู
อืม
ฝันว่ามึงแทงไอ้บอมมานะ
กินแก่งสามวะ
มันก็มีกูในฝันมึงนะกันล่ะ
จริงนะเว้ยบอมกูฝันว่าไอ้แบมแทงมึงจริง
โหเที่ยววะใช่
เออเมื่อคืน
มึงมันอีงูพิษไวแบม
เชื่อมันเนาะ
จริงๆฝันจริง
うん、いい感じだ。
อย่างน้อยมันก็มีกูอยู่ในฝันมึงอะดีใจว่ะแม่งเอ้ย
もっと、もっと褒めてくれ。
นึกว่าเขาจะเอี่ยว เอ้ย
เล่นเกมกันไหมอุ้ยสี่ทุ่มแล้วว่ะไปนอนดีกว่า
ตอแหล
แล้วจะเห็นไม่นอนนะสัตว์
พูดอย่างนี้แสดงว่ามึงอะอยากคุยกับกูใช่ปะได้เดี๋ยวกูจะคุยด้วย
กูจะตามไปด่ามึงอะ
เอาเลยบอ
しつこい。
โอ้ยวิ่งติดไอ้ศพไอ้หน้าโง่นี่
บอสบอส
หวยแหละ
ได้ดูคิงดอมปะ
ดูไม่จบ
ไม่ใช่ซีรีส์นะ
อะไรอะ
ที่มันเป็นรายการของเกาหลีอะที่มันเอาวงมาแข่งกันอะ
ไม่ได้ดู
มาดูดีสนุกมันอยู่ในวิว
ไม่มี
ซื้อดิ
ไม่เอา
任せてくれ。
ดู Netflix แล้ว
เข้ามุม เข้ามุม
มีแท็กซี่ไดรเวอร์อยู่ในนั้นด้วยนะ
เดี๋ยวก็เข้า Netflix อะรอด้วย
เข้ามุม เข้ามุม เป็นไร
ナイスパス。まさか。
เฮ้ยอืมดีนะรับทัน
มึงอะ
เข้ามุม เข้ามุม
เราไปกินหมูกระทะกันไหม
กินเหี้ยเลยเชื้อจะติดลงปอดแดกอยู่ได้แต่ยังไปกินอีกเหรอ
เป็นเหรอ
เป็นห่วงเหรอ
ไม่ตอนแรก ตอนแรกไม่เป็นหรอก พอแดกหมูกระทะเสร็จอะเป็นเลย
เป็นห่วงอ่ะ
行くぞ。
โอ้ไม่ลงว่ะ ลูกดวงลงมาเยอะละ
絶対勝
เข้าไปใน Netflix ไม่มีโปรไฟล์รูปนี้
まさか。
俺の勝ちだ。
絶対勝つ。
勝負してやるよ。
ตั้งรูปกูเป็นติ๊ก
も
โอ้โหตกไม่โดน
もっと褒めてくれ。
อืม
ไม่เปลี่ยนรูปไอ้เหี้ยโดมเหรอ
ไป
ฮ่าฮ่าเหลือซีซูอีกคน นี่ เปลี่ยน
เฮ้ย
จอตัวเองว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
待ちくたびれましたよ。
มึงตั้งชื่อจอตัวเองว่าอะไร
ชื่อว่าน้องบอส
うん、いい感じだ。
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง
อุ้ยน่ารักจังเลย
เป็นรูปลิซ่าด้วย
リバウンド
น่ารัก
桜任せてくれ。勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
ตบไปโดนโอ้โธ่เอ้ย
私のことは。
หืมจ่ายหน้าโดนตัดมากเลยเมื่อกี้นะ
เฮ้ย
นั่นไงกูว่าแล้ว
อยู่นะตัวเนี้ย
โอ้โหจ่ายบอลไม่โดนตัดได้ไงวะ
乗ってきたぞ。
เมืองตีน้อยมีเนื้อด้วยนะ
คุณอยู่กับช่อง Master Gamer ครับอะไรเนี่ยสมหวัง
น้อยมีเนื้อด้วยนะ
ส่งเวลาเอาได้ ไม่มีปัญหา
ตีน้อยมีเนื้อด้วยนะ
กี่จีอะ
บอสบอส
ไหล
リバウンド
คิดถึง
ポジション。
ไปขอยิง
เฮ้ย
ขอยิงน้อย
รู้สึกเขาโอนตังว่ะ
よし、
อ้าว
乗ってきたぞ。
โล่งเฉย สุดยอด โอ้ตบไม่โดนเลยเฮีย ได้คลิปไปลงละ เฮ้อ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 
YouTube บอก
ใช่
ทำทำไมอ่ะ
ทำให้หมาถาม
ลงคลิปยังกูจะได้เข้าไปกด subscribe
เบื่ออี ลูกอินเตอร์ว่ะ เขาเรียกว่ากดติดตาม
ใช่ปะหรือภาษาอังกฤษที่พูดว่า
เออ subscriber you know
เมอร์ได้มาคนติดตาม
สับตะไคร้
เอ้า กูเจอ เอส จี โนหนึ่งอ่ะเนี่ยโหยัดแม่รู้งี้น่าโยนว่ะโอ้โถเอ้ย
อ้าวบอกงั้นพรุ่งนี้มึงก็ต้องลงคลิปเลย
ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กันด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และถ้าอยากดูผม live stream สามารถไปติดตามผมได้ที่เพจ Yaslop นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบายจ้า
เธอแค่อยากจะ go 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 ไปดิ เธอแค่อยากจะออกออกออกเขาดิ เธอแค่อยากจะได้เงินทองที่เขามี เธอก็ไปดิ เธอก็ไปดิ